สวัสดีครับ ช่วยฝากกดติดตาม ช่องรถมือสองเชียงใหม่เชียงรายด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถมาใหม่ วันนี้เรามาพบกับ โตโยต้า ดีโฟดี แคป รถคันนี้เป็นปี สี่หก เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ราคาที่เจ้าของตั้งไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ สนใจรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามทางเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้ให้ตอนท้ายนะครับ